ก็ขัวแห่งนี้ก็จะเป็นขัวหนึ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ นักท่องเที่ยวแล้วก็ พ่อแม่ประชาชนเนาะผู้ที่อาศัยอยู่เมืองแห่งนี้ได้ข้ามไปข้ามมาอย่างสะดวกสบายนะ สวัสดีทุกคนตอนนี้ Padubdin ก็ยังอยู่ที่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์เนาะขณะนี้ Padubdin อยู่แถวทงไห่ทงนาฟังกงกันข้ามกับตัวเมืองวังเวียงเนาะมาเบิ้งตะเวนตกดินตอนนี้ตะเวนกำลังชี้รับอ่าภูผาด้านหลังของ Padubdin นี้ไปแล้วเนาะก็ วิดีโอที่ผ่านมาฮัน Padubdin ก็ขี่รถอ่าออกจากแถวเมืองวังเวียงแล้วก็ข้ามขัวเก่ามามาเบื้องฟากพี่เนาะ แล้วก็มาจบวิดีโอเห็นว่าน่าจะยาวพอสมควรแล้วตอนนี้ Padubdin มาเริ่มถ่ายวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งอยู่บริเวณแถวๆนี้เนี่ยด้านหลังนี้ก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็มีอ่าภูผาที่เป็นภูผาหินปูนเป็นสากหลังทุ่งนาเป็นสากหลังของตัวเมืองวังเวียงแห่งนี้เนาะสวยงามเลยทีเดียวก็หลายคนก็คงรู้จักกันดีแล้วเนาะก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของตัวเมืองวังเวียง เนาะออกไปทางนี้ก็จะเป็นน้ำซองที่ไหลลงไปบนนี้แล้วก็ข้าม น้ำซองไปอีกเบื้องฟ้าพุ่งก็จะเป็นตัวเมืองวังเวียงนั่นเอง ก็เป็นการเดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองเวียงแห่งนี้ของ Padubdin สามคืนนะสามคืนสามคืนสี่มื้อประมาณนี้นะมื้ออื่นก็จะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์ด้วยรถไฟลาวจีนแล้ว สำหรับวิดีโอนี้ Padubdin ว่าจะพาทุกคนขี่รถจักรคันนี้นะ รถจักรที่เซามาแล้วว่าจะไป กาสีไปอย่างแล้วบ่ได้ไปนะ เราจะขี่รถจักรเลียบน้ำซองนี้ไปเบิ่งบรรยากาศแถวแคมน้ำซองแล้วว่าจะไปเบิ่งบอนที่เพิ่นก่อสร้าง ขัวแห่งใหม่ ขัวข้ามน้ำซองแห่งใหม่อยู่ที่เมืองวังเวียงแห่งนี้เนาะ บ่แน่ใจว่าเข้าไปทางด้านไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปเบิ่งกันว่าการก่อสร้างขัว ข้ามน้ำซองให้คืบหน้าไปเฮาใส่แล้วแล้วก็ ข้ามอยู่บอนใดเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้เราก็จะขี่รถ เบิ่งบรรยากาศช่วงแรงๆอยู่แคมป์น้ำซองนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จนจะไปฮอดบริเวณแถวๆที่เพิ่นก่อสร้างขัวแห่งใหม่อยู่ที่เมืองวังเวียงแห่งนี้ เบิ่งบรรยากาศตอนช่วงแรงๆจะเป็นบรรยากาศที่ อ่าน่ามาย่างน่ามา อ่าแบบว่ามานั่งชิลๆอยู่แคมป์น้ำซองเนี่ย มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในวังเวียงมีการขี่คายัคกิ้งกัน อยู่ที่น้ำซองแห่งนี้ ในปีนี้ฮั่น จะแปลกๆแด่น้อยนึงเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้ฮั่นเป็นเดือนเมษาแล้วเนาะ ความจริงเดือนเมษาฮั่นจะเป็นเดือนที่ ร้อนที่สุดในประเทศลาวเฮาเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าปีนี้ฮั่น พอเข้าสู่เดือนเมษา อากาศพัดว่าหนาวเนาะในตอนนี้อากาศก็หนาวเย็นเนี่ยมีลมพัดเย็นเลยคือยามหนาวเลยนะ ก็เลยแปลกกันหน่อยนึงแล้วปีนี้ฮั่นจะค่อนข้างมีฝนค่อนข้างหลายนะพอฝนตกลงมาก็จะหนาวเลยแถวนี้ก็จะเป็นตูบที่ตั้งอยู่ตามแคมน้ำเนาะถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จากที่เนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งลิ้นมาเที่ยวที่ Vangvieng นี้เป็นจำนวนหลายเลยทีเดียวเนาะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากนครหลวงเวียงจันทน์เฮาก็หลายๆคนก็อ่าขี่รถไฟมาหลายๆคนก็ขับรถส่วนตัวมาเนาะเนื่องจากว่าขับรถส่วนตัวขึ้นทางด่วนจากนครหลวงเวียงจันทน์มาที่ Vangvieng ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงน้อยๆนึงเนาะก็มาฮอดเช่นเดียวกันถ้าเราขี่รถไฟก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงเช่นเดียวกันในการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์มาที่ Vangvieng แห่งนี้แต่ว่าการขี่รถไฟท่านอาจจะช้าในการไปอ่าซื้อปี้แดแล้วก็ช้าในการที่จะไปเช็คเขาไหนก็ไปเช็คอินเข้าสถานีไปขึ้นรถไฟนะการขึ้นการลงรถไฟก็ใช้เวลาเล็กน้อยนะแต่ว่าถ้าผู้ใดมีรถส่วนตัวขับรถส่วนตัวมาก็จะไวกว่าอันนี้ก็เป็นร้านอาหารที่ติดตามแคมป์น้ำนะวันนี้ก็จะเงียบเหงาเนื่องจากเป็นมื้อวันจันทร์นะนักท่องเที่ยวก็กลับนครหลวงเวียงจันทน์ไปแล้วนะยังแต่ Padubdin <laughs> แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนเนาะก็ยังอยู่ที่ Vangvieng อันนี้เดี๋ยวเราก็จะขี่รถไปเรื่อยๆเนาะไปเบิ่งการสร้างขัวแห่งใหม่ตัวเมือง Vangvieng นี่ถือว่าเป็นตัวเมืองอ่าใหญ่เป็นตัวเมืองใหญ่เป็นตัวเมืองที่มีตึกมีตึกมีอาคารอ่าอยู่ในแขวงเวียงจันทน์นะเมืองอื่นๆก็คิดว่าบ่น่าจะใหญ่เท่ากับเมือง Vangvieng ไปทางใดเนาะไปขัวที่เพิ่นสร้างใหม่นี่น่าจะไปทางนี้เดี๋ยวจะลองไปลองเบิ่งเนาะ ก็น่าจะไปทางนี้แม่นละน่าจะแม่นละทางนี้แหละส่วนเส้นทางเพิ่นก็น่าจะอ่าเฮ็ดในไวๆนี่แหละนะอ่าตอนนี้กำลังมีการสร้างขัวอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสร้างไปฮอดใส่แล้วหลายคนอาจจะได้เห็นข่าวกันไปแล้วแหละเพราะว่าเขาเจ้าก็แชร์ข่าวกันลงมาทางโซเชียลกันก็หลายอยู่เนาะเรื่องการจะสร้างขัวแห่งใหม่อยู่ที่เมือง Vangvieng แห่งนี้โอ้แถวนี้ก็วิวงามเลยวิวงามวิวงามตะเวนกำลังตกดินโอ้งามงามงามผ่าทางนี้นี่อันนี้เป็นทางเข้ามาบนนี้นะแล้วก็บนนี้ก็คือเป็นบอนขัวที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่เนี่ยกำลังลงเสาเข็มอยู่ทั้งสองข้างตอนนี้ก็น่าจะอีกบ่ดนก็คงจะแล้วนะ Padubdin พักอยู่โรงแรมใกล้แถวนี้ก็เห็นเขาเจ้าอันเฮ็ดเวียกกันหมดมือเลยแต่ว่าตอนนี้ตอนแลงนะเขาเจ้าพักเวียกแล้วเขาเจ้าเซาเฮ็ดเวียกแล้วฮอดโมงเพิ่นพักแล้วเด้ภาพนี้หันจะเป็นภาพที่ Padubdin พักอยู่ที่โรงแรมอยู่ด้านหลังนี่เนาะแล้วก็ Padubdin ก็เลยว่าเอากล้องถ่ายลงไปจะเห็นว่าเพิ่นกำลังมีการก่อสร้างขัวแห่งนี้อย่างชัดเจนเนาะตอนสวยๆก็จะเห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่กันหมดมือก็เป็นขัวข้ามน้ำซองจะว่าเป็นแห่งที่สามก็ว่าได้เนาะรวมทั้งขัวเก่าเนื่องจากว่าขัวแห่งที่สองที่เพิ่นหาก่อสร้างมาเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาหันที่บ่เนาะก็อยู่ทางทิศเหนือของตัวเมืองเนาะขัวแห่งนี้ก็จะอยู่เบื้องทิศใต้ของตัวเมือง Vangvieng ก็จะเป็นขัวที่อยู่ใกล้ๆกับแถวๆจุดใจกลางตัวเมืองหรือว่าแถวๆที่มีนักท่องเที่ยวหลายๆเลยเนาะก็ถ้าขัวนี้เฮ็ดแล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างหลายให้กับผู้ที่เดินทางไปไปมาๆเนื่องจากว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองเวียงนี้เนาะรวมกับนักท่องเที่ยวนี้จะข้ามน้ำซองนี้ไปไปมาๆเป็นจำนวนหลายในแต่ละมื้อเนาะเพราะว่าอีกเบื้องนึงเนาะเบื้องที่ตรงกันข้ามกับตัวเมือง Vangvieng นะจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมีบ้านคนแล้วก็มีทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ทางนี้เป็นจำนวนหลายเนาะคนก็จะใช้อ่าขัวแห่งนี้ข้ามไปข้ามมาเนาะก็ก็หวังว่าจะอีกบ่โดนนี้เนาะขัวแห่งนี้ก็จะได้ใช้การได้แล้วอ๋อบัดนี้ก็จะสะดวกสบายได้ได้บัดนี้นะจะมีขัวอยู่ทั้งสองสองเบื้องตัวเมืองเลยเนาะทิศเหนือก็มีขัวข้ามเป็นที่เรียบร้อยบ่ได้เก็บเงินเก็บคำอย่างก็ข้ามได้สบายนะแล้วก็ขัวแห่งนี้ก็จะเป็นขัวหนึ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็พ่อแม่ประชาชนเนาะผู้ที่อาศัยอยู่เมืองแห่งนี้ได้ข้ามไปข้ามมาอย่างสะดวกสบายนะเอออีกบ่โดนก็ได้ใช้กันแล้วนะเพราะว่าเป็นสายน้ำที่บ่ได้ใหญ่เนาะขัวก็จะบ่ได้ใหญ่หลายดอก เขาเจ้าพักเวียกกันแล้วนะ ทางพุ่นก็เป็นโรงแรมนะมีโรงแรมมีอย่างอยู่แถวนี้หลายได้ส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมแบบเป็นโรงแรมใหญ่อะนะ เป็นโรงแรมที่เป็นตึกสูงมีหลายชั้นอย่างซี่เลยแถวนี้ นั่นก็เป็นโรงแรม แล้วก็จะมีเส้นทางเข้ามาหรือว่าเส้นทางออกจากขัวนี่ก็จะออกไปนี่นะ อ่าเบิ่งวิวเบิ่งวิว ตะเวน ลับขอบฟ้าไปแล้วนะ เหลือแต่แสงสีทองสาดขึ้นมาอย่างสวยงาม เดี๋ยวไว้เพิ่นสร้างแล้วแล้วนะ Padubdin ได้มาเดี๋ยวเมืองเวียงแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันอีกเด้อ ก็จะประมาณนี้เราได้ทุกคนสำหรับวิดีโอนี้เนาะ Padubdin ก็ตั้งใจขี่รถมาแต่แถวๆพุ่นเนาะเพื่อจะมาเบิ่งบอนที่เพิ่นก่อสร้างขัวแห่งใหม่อยู่ที่เมือง Vangvieng แห่งนี้เนาะก็การก่อสร้างตอนนี้ก็คืบหน้าไปหลายเติบเนาะก็กำลังลงเสาเข็มกันก็อีกบ่โดนก็คงจะได้ใช้กันแล้วเนาะขัวแห่งใหม่อยู่ที่ เมือง Vangvieng แห่งนี้นะจ๊ะขัวแห่งนี้จะอยู่ใกล้กับอันบริเวณที่เป็นตัวเมืองที่คนอาศัยอยู่หลายๆนะขัวแห่งนี้ก็น่าจะสร้างประโยชน์หรือว่าสร้างความสะดวกสบายให้กับ ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองเวียงแห่งนี้เป็นบ่หลายก็คงน้อยเนาะสำหรับวิดีโอนี้ Padubdin จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะอย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อไปของช่อง Padubdin ลาไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อสบายดีบ๊ายบาย